แจ้งข่าวเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 67 ครับ มีความคืบหน้าของการปล่อยเงินกู้ช่วงเปิดเทอม 10,000 บาทของธนาคารออมสิน รวมถึงเงินดิจิทัล 10,000 บาท ตอนนี้มีการประกาศออกมาว่า 4 กลุ่มนี้สำหรับคนที่ไม่มีมือถือ มีแนวทางอย่างไรในการใช้สิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ รายละเอียดติดตามรับชมได้พร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 67 นะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับสินเชื่อธนาคารออมสินที่ต้อนรับเปิดเทอมซึ่งสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 โดยจะต้องมีการทำสัญญาและก็อนุมัติให้แล้วเสร็จภายใน 31 สิงหาคม 67 นั่นเองสำหรับธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมท่านผู้ชมแบ่งเบาภาระผู้ปกครองตามนโยบายของรัฐบาลครอบคลุมค่าเทอมชุดนักเรียนและอุปกรณ์ครับโดยจะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.6% นะครับต่อเดือนผ่อนนาน 1 ปีนั่นเองนะครับในส่วนนี้ท่านผู้ชมมีเงื่อนไขออกมาดังนี้นะครับก็คือคุณสมบัติของผู้ที่จะกู้นะครับเป็นสินเชื่อธนาคารออมสินต้อนรับเปิดเทอมวงเงินกู้ 10,000 บาทต่อรายนะครับโดยคุณสมบัติของผู้กู้ก็คือเป็นผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาที่มีอาชีพแล้วก็มีรายได้นะครับณวันที่ยื่นขอสินเชื่ออายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ครับ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนและสามารถติดต่อได้นะครับผมต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสิน ไม่มีหลักประกันนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ก็คือเพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาสำหรับการเปิดเทอมเช่นค่าเทอมอุปกรณ์การเรียนชุดเครื่องแต่งกายนักเรียนนักศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าใช้จ่ายหลักสูตรการเรียนต่างๆเป็นต้นนะครับส่วนเอกสารประกอบในการยื่นขอกู้นะครับจะมีดังนี้ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหลักฐานประกอบการใช้จ่ายเพื่อการศึกษาถ้ามีนะครับรวมถึงภาพถ่ายการประกอบอาชีพหรือภาพถ่ายแสดงรายได้อาจจะเป็นภาพถ่ายกิจการประกอบอาชีพหรือภาพถ่ายสลิปเงินเดือนล่าสุดเป็นต้นนะครับทางนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับเป็นผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาและสนใจจะยื่นกู้ธนาคารออมสินก็ติดต่อธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านท่านได้นะครับหรือจะโทรสอบถามไปก่อนก็ได้ที่ call center 1115 สอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้ที่ call center ของธนาคารออมสินนะครับ 1115 นะครับผม สำหรับข่าวเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ 10,000 บาทสำหรับ 4 กลุ่ม คนที่ไม่มีมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟน จะมี 4 กลุ่มดังต่อไปนี้นะครับที่จะสามารถรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้ ก็คือกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือเป็นกลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มที่ 3 คือคนชรานะครับหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ กลุ่มที่ 4 ก็คือผู้พิการนะครับผม 4 กลุ่มนี้ก็ยังสามารถได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทกันได้ครับโดยจะให้ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนโดยกระทรวงการคลังได้มอบหมายให้กับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือว่า DGA และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการศึกษาต่อเพื่อออกแบบช่วยเหลือต่อไป เบื้องต้นก็คือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีมือถือ ผู้ป่วยติดเตียงคนชราผู้พิการสามารถใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตได้เบื้องต้นคาดว่าใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายหลักก็คือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือว่า DGA ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลในส่วนของแอปทางรัฐนั่นเองนะผู้ชมนะครับเดี๋ยวได้ให้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะรีบแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับส่วนเงื่อนไขของเงินดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะยังคงมีเหมือนเดิม 3 ข้อเงื่อนไขหลักก็คือต้องอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ก็คือต้องเกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2551 นะครับ 30 กันยา 2551 ลงไปได้รับทุกคนนะครับผมรายได้ต้องไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีนะครับเป็นปีภาษี 66 ที่ผ่านมาต้องไม่เกิน 840,000 บาทเวลาท่านยื่นภาษีปี 66 ที่ผ่านมาและเงินฝาก บัญชีธนาคารทุกบัญชีณวันที่ 31 มีนาคม 67 ต้องไม่เกิน 500,000 บาททั้งเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากกระแสรายวันต้องไม่เกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 มีนาคม 67 ที่ผ่านมานะครับผมการเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ตคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนประมาณไตรมาสที่ 3 เดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็คาดว่าจะใช้จ่ายประมาณเดือนตุลาคมจนถึงปลายปีไตรมาสที่ 4 ก็รอกันก่อนว่าจะใช้เมื่อไหร่เปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่แล้วก็เริ่มใช้เมื่อไหร่กันต่อไปส่วนซูเปอร์แอปนะครับคาดว่าอาจจะเป็นแอปทางรัฐในการเชื่อมต่อข้อมูลเข้าไปหาซูเปอร์แอปท่านี้ก็รอประกาศกันก่อนว่าจะยังไงสำหรับการใช้ซูเปอร์แอปอาจจะเป็นแอปทางรัฐเลยหรือไม่หรือว่าอาจจะเป็นแอปที่รองรับแอปทางรัฐต่อไปก็ รอดูกันก่อนได้ท่านผู้ชมส่วนใครที่จะโหลดแอปทางรัฐมาใช้ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าแอปทางรัฐนั้นก็มีประโยชน์ในการตรวจสอบข้อมูลของเรากับทางภาครัฐได้ดีเยี่ยมเลยครับทางข้อมูลของเราข้อมูลทะเบียนราษฎร์ข้อมูลใบสั่งข้อมูลสิทธิ์รักษาพยาบาลต่างๆมีในที่แอปทางรัฐหมดเลยเพราะว่าแอปทางรัฐจะเชื่อมต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดึงข้อมูลของเรามาโชว์มาแสดงว่าข้อมูลของเรานั้นถูกต้องหรือไม่เราสามารถตรวจเช็คกันได้นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้ก่อนครับ 19 พฤษภาคม 67 หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารก็จะรีบแจ้งให้ทราบต่อไปครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วย วันนี้ก็เป็นวันหยุดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ